มีคำถามมาเยอะมากเลยว่า 3D Scanner คืออะไรนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็มีกี่ประเภทนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะพูดถึง 3D Scanner เนี่ยเราต้องมาพูดถึง 2D Scanner ก่อนนะครับ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เช่นพวกเครื่องสแกนเอกสารนะครับ พวกเครื่องสแกนบาร์โค้ดอะไรก็ตามนะครับ อันนั้นก็คือเป็นการเก็บไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์เอกสารเป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับ เป็นพิกเซล แต่ว่า 3D Scanner เนี่ยจริงๆหลักการคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าเก็บ 3 มิตินะครับ คือจะมีความกว้างความยาวความสูงนะครับ x y z นะครับ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไฟล์พวกนี้ไฟล์ 3 มิติพวกนี้ไปทำอะไรต่อได้ ก็คือเอาไปปริ้นต่อนะครับ อาจจะไปปริ้นต่อยกตัวอย่างนะฮะ สแกนตัวโมเดลนี้นะครับ สแกนออกมาปุ๊บไปปริ้นเลยปริ้นเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ออกมาก็คืออันนี้ print flip นะครับ แล้วก็ขนาดให้เล็กลงนะครับ จะไปปริ้นใหญ่ขึ้นก็ได้ให้เล็กลงก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปทำงานเชิง ทำภาพ ทำหนังนะครับทำเกมนะครับ เดี๋ยวนี้ทำเกมเขาทำให้เหมือนจริงมากที่สุดก็คือใช้ 3D Scanner มา mapping กับหน้าตัวละครในเกมนะครับ เอาคนจริงมาเลยนั่นเองนะครับ สแกนเอานะครับ แล้วก็จะมีลักษณะไปทำงานในเชิง Engineering นะครับ สแกนพวกเสื้อสูบของรถยนต์นะครับ อันนี้นะฮะ สแกนประมาณนี้เลย แล้วก็ไปทำ reverse engineer นะฮะ สแกนไปทำในเชิงการแพทย์นะครับ พวกทำ MRI สแกน สแกนสมอง อันนี้คนนี้เป็นคนไข้ที่ประเทศไทยนะฮะ โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง อันนี้คือสแกน MRI สแกนมานะครับ ที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในนั้นนะคะ จะเห็นหน้าตาแปลกๆ อันนี้ก็จะเป็น 3D Scanner แบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ handheld นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ hybrid นะครับ นู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน part ต่อๆไปนะครับ พูดง่ายๆคือ 3D Scanner เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูล 3 มิติครับ collecting 3D data นั่นเองดังนั้นเนี่ยในการเก็บข้อมูลพวกนี้มันจะต้องมีความลึกความกว้างแล้วก็ความสูงนะครับถ้าจะพูดถึง 3D Scanner เนี่ยเราต้องรู้จักคำว่า point cloud ก่อนนะครับ point cloud จริงๆมันก็คือจุด coordinate นั่นเอง มันอยู่ในแกน x y z นะครับ เป็น point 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 จุดมากๆ ต่อๆกันออกมาเป็นรูป 3 มิตินะครับ เครื่องส่วนมากทุกตัวเลยอาจจะว่าประมาณ 90% ก็ได้นะ คือเก็บตัว point cloud ตัวนี้นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็จะเปลี่ยน point cloud มาเป็น polygon นู่นนี่นี่นั่นต่อนะครับ เอา polygon เนี่ยไปทำงานต่ออย่างอื่นได้ เช่นเอาไป print เอาไป CNC เอาไปทำ reverse engineer เอาไปทำเป็น animation หรือว่าทำเกมนะครับ ถ้าจะรู้เรื่อง 3D Scanner ศัพท์อีกคำหนึ่งที่ควรจะต้องรู้คือ CAD นะครับ CAD ก็คือว่ามันมาจากคำว่า Computer Aided Design นะครับดังนั้นเนี่ยคือการออกแบบ 3D โดยคอมพิวเตอร์นะครับ CAD ไม่ใช่ Polygon Polygon ไม่ใช่ CAD นะครับ ต้องแยกกัน ความกว้าง ความลึก มีรู้ radius มีรู้ขนาด R นะครับ แต่ถ้าเป็น Polygon เนี่ยมันจะไม่คิดอะไรเลย ก็คือเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมาต่อกัน นะครับ 3D Scanner เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับแบ่งออกเป็น 3 part หลักๆนะครับ part แรกก็คือในเชิงของวิศวกรรมนะครับเชิง Engineering นั่นเอง part ที่ 2 ก็จะเป็นเชิงของงานศิลปะ หรือว่าพวกทำแอนิเมชันนะครับ part ที่3เนี่ยจะเป็นเชิงของทางการแพทย์นะครับ อันนี้คือเราแบ่งกันหลักๆนะครับ ถ้าเป็นในเชิง Engineering เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ Reverse Engineer ครับพูดง่ายๆคือการย้อนกลับการลอกแบบนั่นเอง สมมติว่าเรามีรถอยู่ 1 คัน เราต้องการ ทำรถคันนี้เนี่ยทำชุดแต่งของรถ เช่นจะทำสปอยเลอร์ของรถ หรือจะทำกันชนหน้าแบบใหม่โฉมใหม่นะครับ เราสแกนรถยนต์ แล้วเอาไฟล์ 3 มิติเนี่ยไปวาด mapping รถยนต์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยแต่งชุดไปต่างๆ ต่อๆกันลงมานะครับ แทนที่ว่าจะต้องเอามือมาวัดนะครับ ก็ไม่ต้องมือวัดละ ใช้เครื่องสแกน 3 มิติเนี่ยมาสแกนจะเห็นภาพทั้งหมดนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยการใช้มือวัดเนี่ยต้องใช้ไม้บรรทัด ต้องใช้เทปกาว ต้องใช้นู่นนี่นี่นะครับ ตอนนี้ 3D Scanner เนี่ยมันสามารถจะรู้จุด เพราะว่ารถยนต์มันไม่ได้ตรงๆนะฮะ รถยนต์มันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรก็ตามนะครับ part หลักๆ อีกส่วนหนึ่งของ Engineer เนี่ยประโยชน์ของ 3D Scanner นะครับก็คือ inspection นั่นเอง inspection คืออะไร ก็คือการเอาไฟล์ 3 มิติที่สแกนออกมานะครับมาเทียบกับไฟล์ที่เคยออกแบบไว้ไฟล์ CAD นั่นเอง ก็คือเอาไฟล์ที่เราวาดจากใน 3D เนี่ยมาเทียบกับไฟล์สแกนนะครับ ถ้า 2 ไฟล์เนี่ยมันตรงกันเป๊ะ แสดงว่าการผลิตของเราตรงตามที่เราออกแบบ แต่ถ้าสมมติว่ามีส่วนที่มัน mapping แล้วมีส่วนที่มันเหลื่อมกันนะครับ มันก็จะมี color map อยู่ ถ้าสมมติว่าเห็นส่วนไหนที่มันบิดเบี้ยวไป ตัวนี้น้อยไป ตัวนี้มากไปนะครับ แสดงว่าการผลิตยังไม่ดี ควบคุมมาตรฐานไม่ดีนะครับ ดังนั้นก็เอาตัวนี้มาควบคุมการผลิต ในสมมติรถยนต์เงี้ย มันต้องเป๊ะทุกมิลลิเมตรทุกหน่วยไมครอนเงี้ย ก็คือสแกน สมมติสแกนโครงรถว่ามันตรงกับ CAD หรือเปล่า แล้วก็ค่อยไปประกอบประตู ไม่งั้นประตูจะประกอบกับรถยนต์ไม่ได้ ประโยชน์ต่อไปก็คือในด้านของทางศิลปะนะครับ สมมติว่าเราสแกนตัวคิวปิดเนี้ยเป็นปูนปั้นเนาะ แล้วเราต้องการย่อขนาดให้เล็กลง ก็คือสามารถที่จะเอาไฟล์3มิติมาปริ้นต่อได้ หรือว่าจะไปทำให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ อย่างการทำ เทวรูป หรือว่ารูปปั้น หรือว่า อนุสาวรีย์ต่างๆ เมืองไทยตอนนี้ก็คือใช้ 3D Scanner มาใช้ทั้งเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือปั้นขนาดไซส์เล็กๆแหละ แล้วก็ไปขยายให้เป็นแบบ 2-3 เมตรขึ้นไปนะครับ หรือว่าในวงการพระเองก็ตาม อันนี้คือสแกนจากโมเดลเดียวนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นหลายๆอันอะไรไซส์ได้นะครับ ก็คือช่างไม่ต้องมาสร้างปั้นทีละไซส์นะครับ สร้างที่ไซส์เดียว แล้วก็อันที่ 2 ก็คือการสร้างซ้ำนะครับ เช่นสมมติว่ามีวัตถุโบราณ ขึ้นมาอย่างหนึ่งหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่มันมีแค่ชิ้นเดียวอะ่ะ เราต้องการมาสร้างซ้ำหรือเก็บไฟล์ 3 มิติไว้ก็คือเอามาใช้ตรงส่วนนั้นนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเอามาประยุกต์กับความจริงนะครับ สมมติว่าเราต้องการ ทำเกมนะครับ ต้องการให้หน้าเหมือนจริงๆเนี่ยตัว รูปร่างอะไรเงี้ยเราสร้างจาก 3D ก็ได้ แต่ว่าหน้าเนี่ยเราสแกนเอาครับ เพราะว่าการที่คนจะสร้างให้หน้าเหมือนคนจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ หรือว่าอยากจะให้เหมือนกับดาราคนใดคนหนึ่งเช่นจะให้เหมือนคีนูรีฟนะครับ ก็เขาก็สแกนหน้าคีนูรีฟไปใส่ในเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ปัจจุบันก็คือเขาใช้ 3D Scanner มาช่วยนะครับ ถ้าเป็นด้านทางด้านการแพทย์ทันตกรรมนะครับเดี๋ยวนี้คือเขาก็ใช้ตัวสแกนเนอร์นะครับ สแกนโมเดลฟันนะครับ สแกนออกมา พูดง่ายๆคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีขนาดถึงเครื่องสแกนที่สแกนในช่องปากเลยนะครับ ไม่ต้องมีตัวปูนละ สแกนแล้วก็เอามาทำว่าเฮ้ยคนไข้คนนี้ต้องดัดฟันยังไงนะครับ จริงๆทำไม่ยากนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็คือทางการแพทย์นะครับ ก็คือใช้ MRI สแกนนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ย อันนี้คือสมองของคนจริงๆนะครับ ที่โรงพยาบาลก็คือว่าหมอเขาต้องการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็เอามาใช้เชิงการรักษาการวิจัยนะครับ อันนี้คือเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพส่งไฟล์มาให้ก็จะเป็นไฟล์ DICOM นะครับ ก็คือเป็นไฟล์3มิติแบบหนึ่ง แบบแรกเนาะที่นิยมกันมาก แล้วก็รู้สึกจะมีหลายตัวมากๆเลยก็คือจะชื่อว่า LED หรือ Structure Light นะครับ ก็คือหลักการของมันเนี่ยก็คือฉายแสงไปฉายแสงเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นโปรเจคเตอร์ฉายแสงไปเป็นระนาบนะครับ เป็น 2 มิติเนาะเป็นระนาบ x y นะครับ แล้วก็ฉายไปที่วัตถุนะครับ โดยที่ว่าการฉายเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ pattern อาจจะเป็นเส้นตรงก็ได้ หรืออาจจะเป็นเส้นเป็นบาร์คล้ายๆบาร์โค้ดก็ได้นะฮะฉายไปที่วัตถุเนี่ยแล้วกล้องอ่ะมันจะจับครับ สมมติว่าเราฉายไปที่วัตถุตรงนี้เนี่ยวัตถุแต่ละอันมันก็จะมีความโค้งความชันไม่เหมือนกันเนาะฉายไปปุ๊บเนี่ยไอ้เส้นตรงๆที่ฉายไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ากล้องจะถ่ายมาเป็นเส้นโค้งๆเพราะว่าจากรูปลักษณ์3มิติของมันไอ้ตัวนี้แหละไอ้เครื่องซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะแปลงค่าเนี่ยจะได้เอามาเป็นไฟล์3มิติออกมานะครับแบบแรกเนี่ยนิยมใช้การข้อดีของมันก็คือมันเก็บเป็น plane ครับคือมันสแกนได้ค่อนข้างใหญ่เนาะในช็อตเดียวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สแกนได้ค่อนข้างละเอียดนะครับโดยเฉพาะถ้ากล้องดีๆ มันก็จะสแกนได้ดีนะครับ สแกนได้เร็วเนาะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ข้อเสียของตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะว่ามันสแกนกับวัตถุที่เป็นสีดำๆมืดๆเงี้ย สแกนกับวัตถุที่เป็นสีดำอย่างเงี้ยยากนะครับ หรือวัสดุที่มันเป็นลักษณะเหมือนกับสะท้อนแสง เหมือนกับเป็นโลหะนะครับ ก็จะยาก เพราะว่ามันการใช้การส่องแสงออกมา แล้วก็ใช้กล้องถ่ายนะครับ ก็มีหลายตัวนะฮะ อย่างยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Structure Light นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นระบบเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ตัวนี้เนี่ย มีมานานละ เลเซอร์มันก็จะมีหลายสีนะฮะ สีเขียวก็มี สีแดงก็มี สีน้ำเงินก็มีนะครับ ก็เลเซอร์ข้อดีของมันที่ดีกว่า Structure Light เนี่ยชัดเจนก็คือว่ากำลังของแสงเนี่ยมันเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาฉายลงไปเนี่ยในวัตถุที่เป็นวัตถุที่เป็นสีดำหรือวัตถุธรรมดา วัตถุที่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าสะท้อนแสงอะไรเงี้ยฉายไปที่วัตถุแล้วเนี่ยความเข้มของแสงมันทำให้แสงไม่กระเจิงนะครับยังเก็บภาพได้ดังนั้นเนี่ยเลเซอร์สแกนเนี่ยจะเป็นที่นิยมกันมากๆในหมวดหมู่ของพวกรถยนต์นะครับเพราะว่าเขาต้องสแกนโลหะสแกนอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบการหล่อหรือว่าประตูอะไรทั้งอันนะครับซึ่งสีของรถยนต์เนี่ยบางทีก็จะเป็นสีแบบสี glossy สีเป็นโลหะไปเลยนะครับหรือสีดำไปเลยนะครับเครื่องเลเซอร์เนี่ยก็จะเป็นข้อดีตรงนั้นแต่ว่าข้อเสียของเลเซอร์เนี่ยก็ต้องติด marker ครับเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันเป็นเส้นเนาะ เส้นเนี่ยมันมองไม่เห็นทางระนาบครับดังนั้นเนี่ยมันต้องสร้างจุดอ้างอิงของมันต้องมีจุด marker ให้มันอ้างอิงให้มันรู้ว่าตอนนี้มันสแกนไปถึงจุดไหนแล้วข้อเสียของมันหลักๆเลยคือเรื่องของ marker นะครับถ้าเป็นเครื่องสแกนเลเซอร์เครื่องสแกนเลเซอร์จะราคาก็สูงอยู่นะครับถ้าเทียบกับ Structure Light นะครับต่อมาเป็นเครื่องสแกนที่น่าจะเห็นกันเยอะๆแล้วคืออินฟราเรดครับอันนี้จะเห็นกันชัดเจนจากพวก Kinect ของ Xbox นะครับหรือว่าถ้าไปตามห้างไปตามศูนย์การค้าที่จะมีกล้องที่มัน interactive กับเราเช่นแบบว่าเราโบกมือให้มันมันก็จะใส่หัวตัวการ์ตูนอะไรบางอย่างให้เรานะครับตัวนี้เนี่ยมันใช้หลักการของอินฟราเรดครับส่องมาที่เราแล้วเราทำให้รู้ว่าแยกเราออกจากวัตถุข้างหลังได้ก็คือใช้อินฟราเรดนะครับจริงๆกล้องอินฟราเรดเนี่ยค่อนข้างราคาถูกนะครับแต่ข้อเสียคือ resolution หรือความละเอียดนี้ไม่ได้เลยนะครับคือมันใช้แล้วไม่สวยเลยนะครับมันใช้สแกนได้แต่ว่าแทบจะมองไม่เห็น detail เลยนะครับข้อดีอย่างที่บอกไปดีกว่าระบบอื่นจับวัตถุที่เป็นมนุษย์หรือว่าแยกสิ่งของออกจากสิ่งมีชีวิตได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องสแกนอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเครื่องที่เป็น arm นะครับหรือ roamer นะครับก็ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นแท่งๆนะครับเป็นเหมือนกับมือ arm นะครับแล้วเราก็จับสแกนเครื่องตัวนี้เนี่ยก็ใช้กันเยอะนะครับยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้ออยู่ก็คือว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยคือมันสแกนได้ค่อนข้างแม่นยำทั้งแม่นตรงแล้วก็แม่นยำนะครับ accurate แล้วก็ precision นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องสแกนอื่นๆเนี่ยมันจับไฟล์ reference เนี่ยอย่างเลเซอร์ก็คือจับจาก marker ใช่ไหมฮะแต่เครื่องนี้มันจับ position ของมันเนี่ยจากมอเตอร์แต่ละตัวเลยครับมอเตอร์แต่ละตัวจะเป็น servo motor และคือมันจะรู้ position ว่าตอนนี้หัวของการสแกนเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนนะครับและเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำแต่ข้อเสียของมันมากๆเลยคือสแกนค่อนข้างช้ามีข้อจำกัดก็คือว่าต้องอยู่ในขอบเขตของไอตัวความยาวของไอ arm นั่นนะครับต้องทำการ calibrate ทุกปีราคาสูง ต่อมาเป็น LiDAR ครับ LiDAR เนี่ยถ้าใครซื้อ iPhone ใหม่ๆก็จะรู้จักนะฮะ LiDAR ก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่กล้องที่3ตัวนี้นะฮะเป็น LiDAR นะครับ LiDAR เนี่ย มันก็มีข้อดีนะ แต่ว่าจริงๆแล้วกับ iPad เนี่ยถามว่าคุณภาพงานสแกนเนี่ยก็ตามราคานะครับ คือ LiDAR ส่วนมากเนี่ยหลักการของมันคือการยิงเลเซอร์ไปที่ชิ้นงานนะครับ หรือว่าวัตถุนะครับ LiDAR เนี่ยจะเหมาะกับการสำรวจมากกว่า 3D Scanner แบบเชิงสำรวจมากกว่า ติดใน robot กวาดบ้านนะครับ อันนั้นคือใช้ LiDAR หรือว่าสแกนเก็บพื้นที่ตึก พื้นที่ stadium พื้นที่วัตถุโบราณ สถานที่โบราณอะไรเงี้ย อันนี้ใช้ LiDAR ครับ ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ไป เพื่อจะเอาไปทำ mapping เพื่อจะไปทำการ renovate เพื่อไปการสร้างตึกใหม่ มันเหมือนกับเป็นการ survey นะครับ แต่เป็นการ survey แบบ 3 มิติ นี่คือระบบ LiDAR นะครับ ต่อมา อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากๆครับ คือใช้รูป เอารูปถ่ายนี่แหละ หลายๆสิบหลายๆร้อยรูปมาต่อกันเป็น 3 มิตินะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า photogrammetry นะครับ มันจะเอารูปมาต่อกัน แล้วเอารูปเนี่ยมาทำเป็นไฟล์ 3 มิตินะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่เจ๋งมากๆ คือถ่ายรูปเนี่ยสามารถ snapshot ได้เลยครับ กระโดดไปแล้วก็ถ่ายนะครับ แต่ว่ากล้องที่ใช้เนี่ย 70-80 ตัว DSLR นะครับ คือประมาณ 5-6 ล้านละ ที่แพงกว่านั้นคือคอมพิวเตอร์ครับ คือต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่โหลดหรือว่าประมวลผลเร็วจัดๆเลยครับ เพราะว่ามันใช้รูปที่มีความละเอียดสูงหลายๆร้อยรูปเนี่ยมาต่อกันแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเท่าที่ไปอ่านสเปคมาอาจจะต้องใช้ 3-4 ตัวในการประมวลผลไฟล์3มิติอันเดียวนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันถ่ายได้กริบมากๆ มันถ่ายได้เนียนมากๆ มันถ่ายได้ทุก moment คือกระโดดอยู่เก๊กท่าก็คือสามารถ capture มาได้นะครับ ส่วนมากจะไปใช้กับอะไร จะไปใช้กับงาน CG งานทำหนัง งานทำเกมนะครับ ใช้โดรนบินขึ้นไปบนฟ้าก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปมาเยอะๆ แล้วก็รูปนี้มาต่อเป็นไฟล์3มิติก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้คือระบบตัว Photogrammetry นะครับ เครื่องสแกนเนอร์ถ้าแบ่งตามหมวดการสแกนนะครับ ก็จะมีเครื่องสแกนเนอร์ที่เป็น fixed scan fixed scan หมายความว่าอะไรก็คือต้องสแกนเนอร์อยู่กับที่นะครับหรือใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็สแกนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ fixed scan นะครับดังนั้นเนี่ยจะยกตัวนี้ขึ้นมามาสแกนรอบๆอะไรได้ไหมไม่ได้นะครับคือตัวนี้ต้องอยู่กับที่นะครับ อันนี้คือ fixed scan ข้อดีของมันก็คือว่าได้ไฟล์ที่โอเคนะครับ ได้ไฟล์ที่ดี ข้อต่อมาก็คือตัวสแกนเนอร์แบบ handheld นะครับ handheld ก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ ถือแล้วก็สแกนนะครับ ข้อดีของตัวนี้เลยคืออะไรก็คือว่าสแกนของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็สแกนได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเหมือนกันก็คือว่าสแกนชิ้นเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้ เพราะว่าเฮ้ยมือถือเราก็สั่นเนาะ แต่ถ้าของชิ้นใหญ่สั่นหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มีสแกนเนอร์ที่เอา 2 อย่างมารวมกันก็คือเรียกว่าแบบไฮบริดนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ตั้งสแกนก็ได้ ตั้งสแกนไปเรื่อยๆนะฮะ สแกนไปเรื่อยๆ สแกนไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆได้นะครับ สแกนอย่างเช่นลักษณะนี้ สแกนช็อตนี้นะครับ แล้วก็สแกนช็อตนี้อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ หรือว่าถอดออกมาสแกนก็ได้ครับ อันนี้คือจะเป็นเครื่องสแกนแบบไฮบริด อันนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับ ถอดออกมา แล้วก็ถือสแกนได้ อันนี้จะเป็นแบบไฮบริดนะครับไฮบริดก็จะลงข้อดีของทั้งสองแบบมาก็คือสแกนชิ้นเล็กๆได้ละเอียด แล้วก็สแกนชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ละรุ่นมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน เครื่องสแกนถ้าเป็น handheld อย่างเดียวเลยก็สแกนเหมาะกับใหญ่ไปเลย อันนี้ผสมกัน อันนี้เหมาะกับชิ้นเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้ไปประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันเรื่องสแกนเนอร์แบบต่างๆ หรือวิธีการเลือกอีกทีนึงนะครับ โอเค แค่นี้ขอบคุณนะครับ